สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม มื้อนี้พามาดูสวนครัวรั้วกินได้ มะเขือ มะเขือยาวดูสิเนี่ย หน่วยเละๆเต็มหนึ่งค่ะนี่ ต้นหนึ่งมีตั้งว่าเป็นสิบกว่าลูกเนาะนี่แม่ พูดนะ พูดนะงามงามค่ะ มะเขือม่วง มะเขือม่วง มะเขือยาวหูนะต้นเปาะเอเปะ ออกลูกดกมาก ดกมากเนาะ สวนครัว สวนครัวมีมะเขือยาว แล้วมาดูหมากเล่นพี่น้องเอ้ยบักเล่นบักเล่นน้อยเด้อนี่เด้อ
ปุ่นบักพริกอยู่แจปุ่นพริกเก็บตกนู่น
ไหนล่ะ โอ้โอ้บักพริกเขียวป๊าดไปเบิ่งบักพริกเขียว อันนี้บักเขือข้างกบอันนี้ค่ะ คุณผู้ชมนี่นี่นี่มะเขือข้างกบเนาะ กำลังออกนี่ หลายหน่วยอยู่เด้ นี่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  มะเขืออันนี้ได้ไหม มักเล่นมักเล่นพี่น้องจ๋าผู้นะ ใส่ตำบักฮุงเนาะหมากอันนี้เนาะแต่รอให้เพิ่นสุกซะก่อนเนาะค่ะเนาะมักเล่นน้อย มะเขือเครือน้อยนะคะผักหอม อ้าวมันจะไปได้ยังไงล่ะเนี่ยมันติดรางไอ้นั่นน่ะ มันติดนานผัก <laughs> โอ้ยคุณแม่พี่น้อง มักเล่นมักเล่นก็มักผักไส้คุณนะคะขึ้นอืบกันขึ้นเลยคุณนะ คุณแม่บักพริกบักพริกพี่น้องจ๋าเห็นบ่ โอ้ยมันโลนเนาะคุณไหนแม่ มันโลนแม่มันมันเป็นแบบนั้นนะมันมีแต่เน่าแต่โลนเนาะ พูดนะมากซี่ซากลากอยู่แต่กระโลนเต็มพื้นหนึ่งค่ะนะเนาะ บักพริกอันนี้เขาเรียกพริกอีหยังพริกกินดาบอก นี่แม่มะเขือ พริกอันนี้นะมันชอบร่วง ชอบร่วงชอบหล่น โอ้บักอันนั่นเนาะบักบวบเนาะของเฮากำลังเท้าเครือของเพื่อนเลือดออกแล้วพูนะ ป้าโทบักพักไซ คุณแม่มากมันโอ้มากมันหลายอยู่ด้วยนั่นพักไซน่ะแม่มะละขี้นกแม่คุณผู้ชมจ๋า
หลายหลาย
เนาะมะละขี้นกเนี่ยมันลงไปบ่ได้มันแค่แต่นานพักใส่ดอกอันนี้ฮะนะ
ปุ่นข้างนอกปุ่นข้างนอกปุ่นยาย
สิไปเก็บได้จังไดล่ะ มันต้องออกไปทางนอกคุณเนาะ
ออกไปข้างนอก
อือผักหอมพี่น้องเอ้ย เอาไปตำใส่อันเจวปลาเด็กเนาะค่ะเนาะนี่ เจว เจวปลาแบก นี่เด้บักพริกอันนั้นแม่บักพริกขาวๆนี่ใส่แกงหน่อไม้แซ่บๆเด้ค่ะนี่ นี่ พริกขาวๆนี่ค่ะนี่ นี่แต่แนวกิน <laughs> คือรังปลูกของฝังอันนี้ผักบัวค่ะผักบัวเลยบ่ ผักบัวเลยไม่เลย โอ้ยนี่ทำไมไปตัดมันกระโดกกระเดี่ยเลยเนี่ยเสียดายนะเนี่ยดูสีตัดเกินไปถ้าเป็นเราเราไม่ตัดหรอกเราเสียดายเนาะเสียดายยอดมันอะ
ไม่ได้ไม่ขยับมันกล้อง
ไม่รู้แหละเนี่ยไปตัดมันออกทำไมเนี่ยดูสิมันแทนที่มันจะออกดอกแล้วเนี่ยเธอไปตัดมันทิ้งเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
มันอ้วนเดี๋ยวมันล้ม เออขยะมันมันหาที่ออกมาใหม่
อืมดูสิเนี่ยมะเล่น มะเล่นพี่น้องจ๋าเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเก็บบักละบักเอ้ยบักมะละกับขี้นกคุณไม่เห็นน้อยจะทอดจะแซ่บผลไหมเนาะเดี๋ยวสิพาไปเก็บบักละขี้นกค่ะไปไปไปมาเบิ่งพี่น้องบักละขี้นกไหม พูดนะ พูนะพี่นะคะ พูนะ นี่ไหม อยู่ไหนไหม ห้อยเป็นพวงเป็นพันโอ้เยอะมาก ทำไมไม่เก็บกันละเนี่ยมะระขี้นกนี่
เก็บมาเห็นเท่าไหร่ที่ว่าแล้ว
เก็บไปทิม โอ้เราจะเก็บนะวันนี้นะ
เป็นอย่างจะเก็บกินเก็บมาแล้วมันบ่มีผู้กินแล้วนะ
เออนี่ไหม พี่น้องจ๋า ทำไมเธอไม่เก็บให้ฉันเอาไปวัดล่ะหลวงลุงชอบมาก
โอ้
เออเนี่ย
ยหลายแต่จะเก็บมือหันละจะไปว่างไว้หัน
เก็บใส่กระเป๋าเสื้อก่อนเก็บทิมวะติ
เก็บทิมซื้อเหลืองห้อยๆอยู่ทางใน
เออแม่ วันนี้ไงอันนี้เด้บักเล่นมันซุกเลยเธอนี่เด้อ๋อเครือมันตายบ่
โอ้ค่อยเอาแกงฟาดออกมาทิ่ม
อ๋อ
เดี๋ยวมันความเป็นใหม่พี่
อืมเก็บใส่กระเป๋าเสื้อก่อนมาเล่น
หลายคืออย่างนี้
มาเล่นพะนะ บักละขี่นกค่ะพี่น้องจ๋าพี่นะหลายหลาย เนาะ
ข้างในหุ่นก็เป็นแผงเลยผม
อืม บักละขี้นกแก้ยังเกาะความดันบ่ <laughs> แก้ความดันบ่พี่น้องมืออื่นข่อยสิไปสอบสัมภาษณ์เรื่องความดันเด้มืออื่นนะ เออเออ
ดันยังไงดันทุลัง
ดันทุรัง ดันทุรัง
บ่ถุงมาใส่
ใส่ถุงเสื้อ <laughs> ใส่ถุงเสื้อน่ะ
หลายหลายเบื้องนั้นเมื่อหันก็เก็บไปให้ยายมีก็กินก็กิน
อืม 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 อืม
เก็บแล้วเราย่างลุยไปนี่นะ
เออเออ เห็นไหมพี่น้อง อ้อมกบเนาะ อ้อมใส่กบพี่น้องเอ้ยบากอันนี้ไหม แซ่บเด้อนี่
เจ้าก็เที่ยวมาเก็บเอารถเลยเก็บไปวัด
อืมเราไม่เห็นไงว่ามันมีเนาะ มันบ่รู้ว่ามีแหมเพิ่งจะมาเห็นวันนี้ บักทั่วเพิ่นก็งามงามพี่น้องจ๋าบ่คือบักทั่วเยคำเด้เป็นแซงซ้ำซะมากเพิ่นแม่ผุนผุนอยู่ทางในผุนบักทั่วเพิ่นพี่พี่ อยู่ทางในผุน ของยายคำมีอย่างดอกบักทั่วลูกกำพร้าดอกค่ะเนาะ <laughs> มาเบิ่งบักละมาเก็บบักละได้ทงเสือหนึ่งเลยนี่ค่ะคุณผู้ชมจ๋าเนาะ นี่แล้วนี่ชมเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะเนาะที่มาชมช่องนาโคกหนองจิกให้ยายคำทายกับปลาบักละนี่ค่ะนี่เนาะ ทายกับปลาบักละขอบพระคุณเด้อที่เขามารับชมช่องนาโคกหนองจิกให้ยายคำเนาะค่ะเนาะมาเลาะบ้านเลาะหัว <laughs> เลาะสวนครัวค่ะเจ้ามีมาก มะเขือเลมะเขือยาวหั่นนะเนาะแล้วก็ยายคำมาทายเอาเทื่อนึงเลยเลยค่ะ เนาะบัดนี้มักละมันใหญ่เนาะก็มาทายบักละเอาละเอาซ้ำนี่ละเนาะขอบคุณหลายค่ะคุณผู้ชมคะที่เข้ามาชมช่องนาโคกหนองจิกให้ยายคำเนาะและพบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย